ตัวนี้เป็น51 52 53 54 59 บาทตัว2ตัวท้ายนี่จะเป็นเศษสตางค์นะฮะ99 สตางค์ มันจะปรับตรงไหนก็ปรับตัวเดิมนะฮะถ้าท่านดูคลิปลองดูย้อนไป ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยปรับตรงไหนก็ปรับตรงนี้ฮะเป็นที่ขาปรับราคาตัวนี้ปรับตรงไหนมันก็จะไล่ไป วนไปก็จะไปอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตัวนี้ปรับตรงไหนก็วนมาอย่างนี้ตัวนี้มันจะเป็นเฟืองที่มันตั้งอยู่สามเหลี่ยมสามมุมนะฮะมันก็จะเป็นตัว1 2 3นี่ตัวหน้าสุดเนี่ยก็เป็นตัวนี้ จริงๆแล้วมันเริ่มจากพื้นฐานตัวนี้ฮะ ตัวที่มันเป็นขาโยก20เสร็จแล้วมันก็จะเป็น30 40 50ตอนนี้มันเป็นราคา ที่ค้างอยู่ ที่ลูกค้าของเราเนี่ยเขาอยากปรับราคา50 บาท เราก็เลยปรับราคาไว้เป็น50 บาทเดี๋ยว เราจะ ทำให้ดูว่า ถ้า มันเริ่มที่30 บาทมันจะต้องทำยังไงใส่เฟืองตัวไหนแล้วก็ที่สำคัญคือ เรารู้ว่าเฟืองตัวไหนเนี่ยเป็นเฟืองที่ขับจำนวน20 30 40 50แล้วนะ แล้วที่สำคัญคือมันต้องมีเทคนิคในการที่จะเรียงร้อยเฟืองให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่ทำให้มันติดขัด แล้วมันก็จะวิ่งทำงานที่ให้ความคล่องตัวแล้วก็ไม่เสียหาย ตัวนี้เนี่ย มันมีเฟืองอะไรเดี๋ยว ทำให้ดูฮะ ตัว เฟืองที่ทำงานเนี่ยเป็นเฟืองชุดนี้เลยนะฮะ ตอนนี้มันใส่เข้าไปเดี๋ยวเราเอาออกมาก่อนนะฮะ มันจะมี ชิ้นส่วนของมันก็คือมันจะมีตัวสลักปิ้น เสียบเข้าไป ที่รูมองเห็นไหมฮะ ที่รูเฟือง เดี๋ยวผมยก กล้องไปใกล้ นะฮะมันจะมีรูเสียบเข้าไปเพื่อกันมันหลุดนอกจากกันมันหลุดแล้วเนี่ย มันก็จะมีส่วนประกอบตัวอื่นอีกก็คือ ตัวนี้ฮะเดี๋ยวตัวปิ้นนี่วางไว้ก่อนนะฮะ ตัวนี้ฮะ จะเป็นแหวนรองเฟือง แหวนตัวนี้ ทำหน้าที่อะไรไม่มีได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นตัวแหวนชิมเพื่อให้เกิดความฟิต ของเฟืองที่มันมีช่วงว่างช่วงห่างนะฮะ พอเวลาเราใส่ตัวสลักล็อกไปแล้วเนี่ย มันยังมีแกปที่มันจะ หลวมคอนได้เพราะฉะนั้นเวลา เฟืองพวกนี้เวลาวิ่งเร็วๆมันหมุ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 นเนี่ยมันอาจจะโดดจะเด้งเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่างที่เขาติดตั้งหรือว่า เจ้าของที่ ใช้เองทำเอง DIY อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องพิจารณาในเรื่องของความเหมาะสม ของตัวเฟืองตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหวนตัวนี้เนี่ย บางทีนะ ถ้าทำมาจากโรงงานของเขา ชุดวิเทอรูที่มาจากอเมริกา พวกนี้จะเกิดความ พอดีกันเลยนะฮะเขาจะให้มาแบบนี้อันนี้แหวนที่ติดมาจากเมืองนอกนะฮะ ตัวนี้แล้วก็ใส่แล้วมันก็พอดีเลยมันไม่ฟิตมาก ไม่แน่นมากไม่หลวมมาก เวลามันวิ่งเนี่ยมันให้ตัวได้ แต่ไม่ถึงกับทำให้เฟืองเนี่ยหลุดจากร่องเฟืองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ พอดีเลยแต่ มันจะมีชุดที่ ช่างหรือว่า ผู้ประกอบตู้ผู้ประกอบการของบ้านเราเนี่ย มาดัดแปลงหรือว่าทำอะไหล่เพื่อใช้ทดแทนเนี่ย มันก็จะมีความ ระยะที่มันผิดไป พอระยะที่มันผิดไปเนี่ย วิธีการก็คือ เราก็ ดูตามความเหมาะสมว่าถ้าเราใส่แหวนตัวเดิมเนี่ยไปหนึ่งตัวอันนี้ไม่ใช่ตัวเดิมนะสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราใส่ชุด เพื่อที่จะมาใช้ทดแทนบางทีสาเหตุก็คือเฟืองตัวเดิมเสีย บางทีเฟืองตัวเดิมหาย บางทีชุดโครงสร้างของตัว ชุดตัวเลข mechanic แสดงจำนวนเนี่ยมันเป็นชุดที่มันไม่สามารถ แสดงราคาขาย30 บาทได้บางทีมันมีนะฮะมันขึ้นแค่10 บาท บางรุ่นขึ้นแค่20 บาท ไป30ไม่ได้มันก็ต้องมีการมาดัดแปลงเพิ่มเติมคือช่างเราเนี่ย เขาก็ทำได้แล้วก็โรงงานในเมืองไทยเนี่ยก็มีคิดทำอุปกรณ์วัสดุขึ้นมาใช้ มาทดแทนกันตัวนี้เฟืองเดี๋ยวเอาตัวเฟืองตัวนี้ออกมาก่อนหลังจากที่เราถอดพินล็อกแล้ว มีแหวนรองแล้วนะฮะ เราถอดออกมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ